สวัสดีครับนักเรียนทุกคน นะครับ สำหรับ วันนี้ เรามาเจอกันในรูปแบบของ ออนไลน์ นะฮะ ซึ่งมันก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของ บรรยากาศแค่นั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนในห้องเรียนที่เจอกับคุณครูโดยตรงหรือการเรียนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะครับ มันไม่ใช่อุปสรรคในการที่เราจะเรียนรู้นะครับ ก็คือ การเรียนในรูปแบบของออนไลน์ในวันนี้เพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยนะครับของตัวนักเรียนเองใน สภาวะที่ โรคโควิดกำลังแพร่ระบาดนะครับ คุณครูจึงขออยากฝากกับนักเรียนไว้ว่า ให้นักเรียนตั้งใจเมื่อนักเรียนกดเข้ามาดู คลิปวิดีโอคลิปนี้ของคุณครูแล้วให้นักเรียนตั้งใจที่จะใฝ่เรียนรู้ นะครับ แล้วก็ให้มีความขยันหมั่นเพียร ที่จะเข้ามาเรียนรู้บ่อยๆหรือการดูคลิปย้อนหลังวิดีโอย้อนหลัง รวมถึงภาระงานการบ้านที่คุณครูได้มอบหมายให้กับนักเรียน นักเรียนต้องมีความรับผิดชอบและมีความขยันหมั่นเพียรในหน้าที่ของตัวเอง นะครับเข้าใจไหมครับโอเคสำหรับ รายวิชาทัศนศิลป์ ที่เรียนกับคุณครูนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ ก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ ก็พูดถึงเกี่ยวข้องกับงานทัศนศิลป์กับเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ก็คือเมื่อเรียนเรื่องนี้ไปนะครับนักเรียนต้องสามารถ บอกอะไรกับคุณครูได้นะครับนักเรียนต้องสามารถบรรยายบทบาทของงานทัศนศิลป์ที่มันสะท้อน ชีวิตและสังคมได้ รวมถึงการอภิปรายนะครับ เกี่ยวกับอิทธิพลของความเชื่อ อิทธิพลของความศรัทธาในศาสนาที่มีผลต่อ งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น และนักเรียนต้องสามารถระบุและสามารถบรรยายอิทธิพล ทางวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะครับ ที่มีผลต่อการสร้างงานทัศนศิลป์ของบุคคลต่างๆได้ นะครับ ประโยชน์ของการเรียน ในวันนี้นักเรียนจะได้ประโยชน์อะไร นักเรียนก็จะได้เห็นคุณค่าความสำคัญของบทบาท งานทัศนศิลป์ที่มันสะท้อนชีวิตนะครับ สะท้อนสังคมในท้องถิ่น และนักเรียนจะได้รู้ว่าความเชื่อทางศาสนานั้น มีอิทธิพลในการ สร้างสรรค์ผลงาน ทัศนศิลป์ที่อยู่ในท้องถิ่นอย่างไรนะครับรวมทั้งอิทธิพลทางวัฒนธรรมในท้องถิ่นที่มีผล ต่อการสร้างงาน ทัศนศิลป์ ที่เป็นศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของคนไทย นะฮะ สำหรับเรื่องที่ เราจะเรียนกันในวันนี้ นะครับ เป็นเรื่องของ บทบาทครับนักเรียน บทบาท ของงานทัศนศิลป์ในชีวิต และในสังคม ดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไร และมีอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับอะไร นะครับ สำหรับบทบาทของงานทัศนศิลป์ในชีวิตและสังคม ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องรู้ความหมายของคำว่าทัศนศิลป์คืออะไร อย่างที่ครูได้เคยได้บอกไปบ่อยครั้งนะครับ ทัศนศิลป์คือ มันคือผลงานครับศิลปะที่ สามารถมองเห็นหรือสามารถสัมผัส รับรู้ชื่นชม ด้วยตา นะครับ สามารถ สัมผัสจับต้องได้ นะครับซึ่งงานทัศนศิลป์นั้น ก็แบ่งออกเป็นหลายประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นงานประเภทจิตรกรรมหรืองานวาด งานประเภทงานปั้นงานประติมากรรม หรืองานภาพพิมพ์รวมถึงงานสถาปัตยกรรมด้วยนะ และผลงานทัศนศิลป์นั้น มันมีความสำคัญนะครับและมันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆของมนุษย์ครูจะชี้ให้เห็นถึงเรื่องของความสำคัญ นะครับ ที่มันมีประโยชน์ต่อความมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต ในด้านต่างๆของมนุษย์ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ด้านแรกเลยคือในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สิ่งของเครื่องใช้นะครับ มีบทบาทอย่างไร นะครับ ซึ่งมนุษย์เรานี่แหละครับได้นำวิธีการสร้างสรรค์ผลงาน ทางทัศนศิลป์ที่ครูได้กล่าวมาข้างต้น นะครับในรูปแบบต่างๆนำมาใช้นะครับในการออกแบบผลิตภัณฑ์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆซึ่งมันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันของคนนะครับมากมาย นะครับ สร้างสรรค์มาเพื่อประโยชน์ในการ ดำเนินชีวิต ประจำวันของมนุษย์ เช่น นักเรียนเห็นรูปภาพนี้ไหมนักเรียนคิดว่ามันคืออะไร มองรูปร่างภายนอกมันก็คือเหมือนปลาใช่ไหมครับถูกต้องนะแต่นี่คือที่วางคั่นหนังสือ นี่คือถูกการ สร้างสรรค์ผลงาน ในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ แทนที่จะเป็นที่คั่นหนังสือทั่วไปแบบปกติ แต่เราก็ ใช้การออกแบบในทางทัศนศิลป์มาช่วยให้มันมีความสวยงาม เห็นไหมครับ หรือ ไอ้นี่ภาพนี้ก่อนครับ อันนี้คืออะไร มองยังไม่ออก นะครับ ไอสิ่งของเครื่องใช้ตัวนี้คือแจกันนะครับ ซึ่งโดยรูปทรงปกติทั่วไปที่นักเรียนเห็นแจกันโดยทั่วไปนะครับ นักเรียนก็จะเป็นรูปทรงแบบ นี้ใช่ไหมครับ นี่คือแจกันทั่วไปที่ใส่ดอกไม้ใส่อะไรก็แล้วแต่ นะครับ แต่ทีนี้ ทำอย่างไรล่ะ จะให้มัน แจกันนั้นมีความสวยงามแปลกตาดึงดูดความสนใจ ก็ต้องผ่านการออกแบบผลิตภัณฑ์ นะครับ ผ่านการออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ก็ได้รูปร่างลักษณะแบบนี้ ซึ่งมีความสวยงามนะครับ แปลกตา อันนี้คือเรื่องของการออกแบบ และอันข้างล่างนี้คืออะไร อันนี้คือร่ม นะครับ ร่มบ่อสร้างที่ สันกำแพงเชียงใหม่ที่ดังๆนะครับ ซึ่งมันทำมาจากกระดาษ และทีนี้ ทำอย่างไรมันจึงจะ ดึงดูดความสนใจ ให้คนที่อยาก มีความต้องการที่จะอยากซื้อว่ามันสวยแน่นอนอยู่แล้ว ก็เห็นไหมครับ เขียนภาพ เขียนลายลงบนร่มให้มันมีความน่าสนใจ นี่คือ วิธีการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะครับนำมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ เครื่องใช้นะครับ มันจึงมีความน่าสนใจและสวยงาม นี่คือบทบาทของงานทัศนศิลป์นะครับ ต่อสิ่งของเครื่องใช้ หนึ่งอย่างไปแล้ว ทีนี้ อย่างที่สองคืออะไร นะครับ อย่างที่สองคืออะไร ในเรื่องของที่อยู่อาศัย ก็คืออาคารบ้านเรือนนะครับนี่แหละ นะครับ มนุษย์คนเราเนี่ยได้นำวิธีการสร้างสรรค์งาน สถาปัตยกรรม คุณถามนักเรียนก่อนเลยงานสถาปัตยกรรม คืออะไร งานสถาปัตยกรรมก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารบ้านเรือน ที่อยู่อาศัย นะครับ การสร้างสรรค์งานสถาปัตยกรรมนะครับนำมาใช้ในการออกแบบอาคารบ้านเรือน ให้มันมีความสัมพันธ์กับการใช้งาน เหมาะกับสภาพสังคมธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันนี้คือบทบาทข้อที่2ยังไงครับเห็นไหมครับนี่อันนี้คือเรือนไทยของภาคกลาง มีลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นบ้าน เรือนที่ในรูปแบบของ ประยุกต์ขึ้นมาแล้วร่วมสมัยทันสมัยขึ้น นะครับ ก็ออกแบบให้มันทันยุคทันสมัย นะครับ ออกแบบไปกับตามกาลเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามวิถีชีวิต นะครับ อันนี้คือบทบาทของงานทัศนศิลป์ในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับทีนี้ บทบาท ในเรื่องของ เป็นสิ่งที่ตกแต่งอันนี้เรียนว่าจะเจอบ่อย นะครับ มนุษย์ได้นำวิธีการ สร้างสรรค์งานนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทของจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์ รวมถึงศิลปะสื่อผสมและภาพศิลปะที่สร้างด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรต่างๆนะครับมาใช้ในการตกแต่งพื้นที่ว่าง ที่มันอยู่ในบ้านของเราในตัวอาคาร หรือตกแต่งงานผลิตภัณฑ์ต่างๆและนำมาใช้ในการตกแต่งร่างกายด้วย นะครับ ในการตกแต่งร่างกายงงไหมมันคืออะไรเช่นเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องแต่งกายรวมถึงแทททูหรือรอยสักนะครับ อันนี้ได้เห็นรูปปั้นอันนี้ไหมครับงานประติมากรรมชิ้นนี้ นะครับ ก็เป็นผลงาน ของ ท่านอาจารย์เขียนยิ้มสิรินะครับ ผลงานชิ้นนี้ชื่อว่าแม่กับลูก ก็เอาสามารถมาใช้เป็นงานประดับตกแต่งสวนก็ได้อาคารก็ได้เหล่านี้ นะครับ ต่อไป บทบาทของงานทัศนศิลป์ที่มีต่ออาชีพผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะครับ บุคคลเหล่านั้นก็สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้เช่น เป็นคุณครูสอนศิลปะ อย่างคุณครูนะครับเป็นจิตรกรหรือศิลปิน เป็นนักประติมากรคือผู้สร้าง ประติมากรรมนะครับสถาปนิก นะครับหรือช่างศิลป์หรือจะเอาไปเปิดกิจการรับทำงานทางด้านศิลปะประเภทต่างๆเช่น การทำงาน ออกแบบป้ายไวนิล ออกแบบเสื้อออกแบบผลิตภัณฑ์ เยอะแยะมากมายหรือรวมถึง interior นักตกแต่งภายใน แบบนี้นะครับ เยอะแยะมากมายงานทัศนศิลป์สามารถสร้างอาชีพได้อย่างหลากหลาย นะครับ ต่อไป งานทัศนศิลป์ เป็นอนุสรณ์สถานมนุษย์ได้นำวิธีการสร้างสรรค์งานประติมากรรม และงานสถาปัตยกรรม สองประเภทนี้นะครับ นะ มาใช้ในการสร้างสรรค์เป็นผลงานทัศนศิลป์ เพื่อให้ระลึกถึงบุคคล ซึ่งประกอบไปด้วยคุณงามความดีบุคคลอันเป็นที่รักหรือเหตุการณ์สำคัญที่ควร ค่าแก่การจดจำโดยสร้างเป็นอนุสรณ์สถานหรือเป็นอนุสาวรีย์ต่างๆเช่น ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ อนุสรณ์สถาน หมูป่า เห็นไหมครับที่เด็กๆนักเรียนติดถ้ำที่ ขุนน้ำนางนอน นั่นก็คือเรียกว่าสร้างเป็นอนุสรณ์สถานนะครับ รวมถึง วีรบุรุษวีรสตรีนะครับต้นตระกูลไทย ท่านต่างๆเหล่านี้นะครับก็สร้างเป็น ราชานุสาวรีย์อนุสาวรีย์ต่างๆเพื่อให้ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านนะครับ หรือเพื่อ ให้เป็นรูปเคารพก็ได้นะครับ อันนี้คือในเรื่องของ บทบาทของงานทัศนศิลป์นะครับ สำหรับ ชั่วโมงนี้สัปดาห์นี้เนื้อหาสาระก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของบทบาทของงานทัศนศิลป์ในชีวิตและในสังคม สิ่งที่สำคัญถ้านักเรียนฟังคุณครูมาแล้วประมาณ10 กว่านาทีนี้นักเรียนไม่เข้าใจ นะครับนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูใหม่อีกหนึ่งครั้ง ตั้งใจฟังตั้งใจดู และนักเรียนจะได้ความรู้ ไปจากคุณครูนะครับ เมื่อจบเนื้อหาสาระแล้วถ้านักเรียน ไม่เข้าใจตรงไหนสงสัย นักเรียนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ แล้วคุณครูก็จะเข้ามาตอบ นะครับ เรียนจบแล้วคุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำนะครับ การบ้านของวันนี้ก็คือให้นักเรียนนะครับจดเนื้อหาสาระ เรื่องที่เราเรียนวันนี้ก็คือเรื่องบทบาทของงานทัศนศิลป์ในชีวิตและในสังคมนะครับ จดบันทึก ลงใน สมุดบันทึก นะครับ ทำงานให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเคการบ้านก็คือ จะบันทึก เนื้อหาสาระ ของคลิปวิดีโอคลิปนี้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ ก่อนอื่นก่อนจะไป ครูฝากนักเรียนกดติดตาม ช่อง YouTube ของคุณครูด้วยนะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้ ไม่ พลาดคลิปใหม่ๆเวลาคุณครูอัปโหลดคลิป นักเรียนก็จะ ได้เจอ คลิป ของคุณครูนะครับจะได้ไม่พลาด ฝากติดตาม กดไลค์คอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับนักเรียน